แต่ภาวนากับคำว่าท่องเนี่ย ความหมายมันจะแตกต่างจากกัน ท่องนี่เราต้องใช้กำลัง ในการนึกการคิด การพูดอะไรอย่างนั้น แม้ท่องในใจก็ยังต้องใช้กำลัง แต่ถ้าภาวนาเนี่ย มันละเอียดไปกว่านั้นคือ เหมือนเป็นเสียงที่ละเอียดเป็นสำนึก ลึกๆที่ดังออกมาเองอย่างนั้นโดยไม่ได้ใช้กำลัง ในการท่อง ถึงจะเรียกว่าภาวนา เนี่ยสัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง ใหม่ๆแล้วต้องยอมให้เป็นการท่องซะก่อน เพื่อให้คล่องปาก ให้ขึ้นใจ แต่ต่อไปมันก็จะปรับของมันไปเองไปสู่ในระดับของคำภาวนา คือเป็นเสียงละเอียด สำนึกลึกๆที่มันดังออกมาเอง จากในกลางท้องของเรา เมื่อเราคล่องปากขึ้นใจแล้วนะ ก็จะผ่านมาในกลางท้องกลางกายนั่นเอง แต่เพื่อให้เข้าใจง่ายคือกลางท้อง ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะทำให้ใจเนี่ยอยู่ อยู่ในตัว อยู่กับเนื้อกับตัว อยู่ในกลางท้องเราเพราะเป้าหมายเราคือฐานที่เจ็ด จะอยู่บริเวณแถวๆนั้น จนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งเมื่อมันถูกส่วนเข้า คือมันความพอดีมันเกิดขึ้น เกิดขึ้นเอง ใจก็จะหยุดนิ่งๆพอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง คือหมดความจำเป็นที่จะต้องประคองใจแล้ว หมดความจำเป็นที่จะเป็นพี่เลี้ยงของใจ ประคับประคองให้อยู่ที่ฐานที่เจ็ด เมื่อถึงที่หมายแล้ว คำภาวนาสัมมาอะระหังนั้น ก็หมดความจำเป็นที่จะใช้ เมื่อเรือจ้างที่ เจ้ามาส่งถึงฝั่งแล้ว ก็จอดที่ริมฝั่งหลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อไป ไม่จำเป็นจะต้องแบกหรือจ้างขึ้นฝั่งไป เพราะนั้นถ้าเราภาวนาถึงจุดแห่งความสมบูรณ์ ของหน้าที่การประคองใจ หน้าที่ของการเป็นกัลยาณมิตรให้กับใจ คำภาวนานั้นก็จะเลือนหายไปเอง จนกระทั่งเราเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดใจนิ่งๆนุ่มๆอย่างนี้อย่างเดียว แล้วคำว่านิ่งนุ่มละมุนละไมจะรู้จักตอนที่ใจหยุดจริงๆนั่นแหละ คือมันนุ่มจริงๆ ใจมันละเอียดอ่อนลงไป ละเอียดลงไป ละมุน แต่มีพลัง แล้วพอถึงตอนนี้มันก็จะปรับสภาพ ความรู้สึกที่ร่างกายเนี่ย ที่เคยทึบ มันก็จะโล่งโปร่ง ที่เคยหนัก ร่างกายหนักๆมันก็จะเบา ที่เคยลำบากก็จะสบาย โล่งโปร่งเบาสบาย ที่คับแคบมันก็จะขยาย รู้สึกตัวขยายกว้างออกไป เหมือนลูกโป่งที่เราอัดลมเข้าไปเนี่ย ค่อยๆพองโตขึ้น แต่ลูกโป่งยังมีข้อจำกัดในการพองโต มันก็ได้ในระดับหนึ่ง แต่ใจหยุดนิ่งแล้วนะอาการพองโตของกายและใจนั้น มันไม่มีขอบเขต ตั้งแต่พองโต ใหญ่กับตัวเรา จนกระทั่งกลมกลืนไปกับบรรยากาศ คือมันขยาย หายไปเลย โตยังไม่มีขอบเขต ใจก็จะขยาย ความรู้สึกที่ร่างกายก็หายไป ไร้น้ำหนัก แต่มีความสุขอย่างไม่มีประมาณบังเกิดขึ้น แม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตาม แต่ก็เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่มีความเพียร ฝึกใจให้หยุดนิ่งๆ อย่างถูกหลักวิชา